สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาดูไร่มันสำปะหลังครับนะครับอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตอายุประมาณสามเดือนครับรากรอบตัวหัวรอบด้านครับนี่ครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับขนาดมาแล้วครับอวบอ้วนดกด้วยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าดูแลอย่างไรครับปีนี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมมนัสศรีพันธ์ครับอยู่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ
อ่าตรงนี้ของหมดกี่ไร่ของพี่
ร้อยยี่สิบไร่ครับ
ร้อยยี่สิบไร่แปลงนี้ทำยากง่ายยังไงครับ
ครับ ทำยากมากครับเพราะว่าเขาอ่าเป็นดินขุดขึ้นมาจากสระแล้วเอามาถมปรับพื้นที่ครับ
อืมนะครับมันมันก็เลยทำยาก
ครับ
คำว่าทำยากเนี่ยนะนะดินดินถมเนาะแล้วการเจริญเติบโตช่วงแรกเป็นไงครับ
ครับ ช้าครับช้ามากขึ้นมาแรกๆใบเหลืองครับ
อืมนะครับเป็นแบบนี้ทุกปีไหม
ทุกปีครับ
อ่าแล้วผลผลิตที่ผ่านมาได้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณห้าตันครับ
ประมาณห้าตัน
ครับ
นะครับอ่าแล้วก็ต้นทุนอะไรก็
ต้นทุนสูงครับ
ต้นทุนสูงเนาะ
สูงกว่า
อ่าอ่าปีนี้ครับอายุมันกี่เดือนแล้วครับ
ครับ สามเดือนครับ
สามเดือนนะครับนี่ครับท่านผู้ชมดูอีกทีครับนี่นะครับดูใบมันแผลบเลยครับนะฮะใบเขียวสวยเลยครับนี่ฮะ
ครับ
นี่ครับนะฮะแล้วก็หัวรากนี่ครับ เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับ
ดีมากดีเพราะอะไรครับ
ครับ โฟร์ทรี ครับ
นี่เอาโฟทีมาฉีดนอกจากโฟทีเอาอะไรมาฉีดอีก
ครับผม แบ็คครับ ตัวแบ็คครับ
นี่ครับ นี่คู่กันเลยใช่ไหม
ครับฉีดคู่กัน
อ่านะครับอ๋อ นะครับฉีดไปแล้วกี่ครั้ง
สามครั้งครับ
ประมาณสามครั้งทุกครั้งที่ฉีดมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
ครับ เปลี่ยนแปลงเยอะครับใบจะเขียว ใหญ่ใบใบใหญ่เขียวครับ
อืมนะครับการเจริญเติบโตแบบถือว่า
การเจริญเติบโตเร็วครับเร็วเร็วกว่าไม่ฉีด
อ่า นะครับ แล้วที่มันเหลืองๆทีแรกๆหายไหม
หาย หายครับหาย
อ่าครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ครับ
ถ้ามีคนมาบอกว่าอย่าไปใช้เลยมันไม่ดีเชื่อไหม
ไม่ไม่เชื่อแล้วครับ
อ่าเพราะเราใช้เองเนาะ
ครับ
อ่าสุดท้ายเลยครับพี่นะครับผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี กับแบล็คของเราเนี่ยที่เอามาใช้ในไร่มันคิดว่าถูกแพงยังไงครับ
ถูกครับถูกกว่า
อืม
ใช้เคมี
อืม
เยอะครับ
อืมเพราะว่าเราเป็นคนใช้เองเนาะ
ครับ
อ่าแต่เนี่ย
ซองเดียวใช้ได้ยี่สิบไร่ครับ ฉีดได้ยี่สิบไร่
อ่า ซองเดียวก็ใช้ได้เยอะ
ครับ
อ่าแต่แน่นอนว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งถ้ามีฝนตกก็จะเริ่มใส่ปุ๋ย
ครับ
อ่าบำรุงนะครับอ่าแต่ว่าคิดว่าจะใส่ปุ๋ยมากขึ้นหรือน้อยลงครับ
ครับ น่าจะน้อยลงครับ
อืมนะครับนะก็คือเป็นการลดต้นทุนไปด้วย
ครับ ครับ
เอาละครับขอบคุณพี่ณมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของมันสำปะหลังอายุสามเดือนที่มีการฉีดพ่นบำรุง โฟร์ทรี แล้วก็แบ็คเข้าไปนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ